เช็ค mechanic แล้วครับ ว่าไงนักบินพร้อมยัง นักบินพร้อมแล้วครับ เตรียมนับถอยหลังละ กับ PC-6 ลำสีฟ้าลำเดิมเจ้าเดิม take off แล้วครับ วันนี้มีนักบินกี่นายนะ สามนายผลหินผลกวดผลก้อนสามนายดูที่ตัวนี้จะรอดกี่นาย
ไต่ระดับสักสองรอบก่อน
ทิศที่แล้วต้องนู่น เอารถกระเช้าไปเอาที่ยอดสะเดา เริ่มไต่ระดับแล้วครับเอาสัก400 เมตรตัวนี้ กำลังวนไต่ระดับอยู่นะครับ
ความสูงขนาดนี้กำลังดีแล้วเนาะ
ไอ้หน่อยเอาอีกยมอีกเอาอีก
ยัง
ส่งอีกส่งอีกโอ้มันแป๊บเดียวถึงแล้ว
เอาแล้ว
มาแล้วครับ อ้าวทำไมมีอยู่สองนาย
อีกอันไปไหนวะ
อีกอันใจไม่ถึง
ไม่เป็นไร
เกาะไม่ยอมโดด มาแล้วครับ ผลหินผลกวดผลก้อนใจไม่ถึง เกาะอยู่ขอบหน้าเกาะอยู่ขอบหน้าต่างไปกลัวใจสั่นใจเต้น ลงอย่างปลอดภัยครับ สองนาย เดี๋ยววนดูนักร่มปลอดภัยดีไหมแล้วก็จะ landing แล้วครับ Landing สวยงาม ผลปรากฏวันนี้เยี่ยมไหม
สุดยอดเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย